ส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ จัดกิจกรรมโครงการกีฬาสีสกรเกม ต้านภัยยาเสพติดประจำปี 2568 โดยมีนางบุญธิดาจิตภักดี ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีนางสาวสมัยสมภารหัวหน้ากลุ่มจัดการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการสกรอำเภอเมืองสมุทรปราการกล่าวรายงาน ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชนกฐิน กุยกานนท์ตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนกศนตำบลปากน้ำตำบลบางด้วนตำบลบางโปรงตำบลสำโรงเหนือตำบลเทพารักษ์ตำบลบางเมืองใหม่ตำบลบางเมืองตำบลแพร่กษาใหม่ตำบลแพร่กษาตำบลท้ายบ้านตำบลท้ายบ้านใหม่ตำบลบางปูและตำบลบางปูใหม่เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้สกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริม ให้ผู้เรียนมีความรู้ในด้านการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้เรียน เป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจและยังรู้ทันภัยจากปัญหายาเสพติดในชุมชนและสังคมได้ อีกทั้งยังต่อยอดสนองยุทธศาสตร์ชาติ และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2568 โดยมี